สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งเตือนด่วนผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนประจำวันนี้นะครับ ในตอนนี้ในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความซึ่งก็มีการระบุว่ามีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นคนละ 100 บาท โดยให้ผู้ที่มีสิทธิ์ทุกคนไปรายงานตัวที่เขตด่วน และได้มีการอ้างว่าถ้าไม่ไปรายงานตัวปีงบประมาณหน้า เงินจะไม่เข้าบัญชีนะครับ รวมถึงได้มีการโพสต์ว่าอายุ 60 ปีเพิ่มเป็น 700 บาท อายุ 70 ปีเพิ่มเป็น 800 บาท อายุ 80 ปีเพิ่มเป็น 900 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปเพิ่มเป็น 1,000 บาท ซึ่งในเรื่องนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกมาชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวที่มีการโพสต์นั้นไม่เป็นความจริงนะครับ เนื่องจากก็ยังคงมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่าเดิม ก็เป็นไปตามแนวปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 นะครับ และในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมก็คือ 60 ปีถึง 69 ปี ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 บาทนะครับ อายุ 70 ปีถึง 79 ปี ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปี ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 บาท แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 1,000 บาท รวมถึงก็มีสิทธิประโยชน์นะครับ เพิ่มเติมสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2565 ดังต่อไปนี้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์อยู่ที่ 100 บาทต่อเดือน แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์อยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อนะครับ และในตอนนี้ก็มีคลิปวิดีโอซึ่งก็มีการแชร์ข้อมูลบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับมาตรการเยียวยารอบใหม่ ซึ่งก็มีการระบุว่าใครเป็นเจ้าบ้านรับเงินช่วยเหลืออยู่ที่ 15,000 บาท เริ่มจ่ายวันพรุ่งนี้ รีบดูก่อนเสียสิทธิ์ ซึ่งในเรื่องนี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงว่าข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริงนะครับ และในตอนนี้ครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีนะครับก็ยังไม่มีการอนุมัติเงินเยียวยาสำหรับใครที่เป็นเจ้าบ้านจะได้รับเงิน 15,000 บาท ตามที่มีการแชร์แต่อย่างใด เรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center Thailand ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่แจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ